สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ วันนี้ย้อนมาดูนะครับในแถวแถวตะวันออกกลางกันนะครับ หลังจากที่สหรัฐนะครับและอังกฤษนะได้จัดเครื่องบินรบนะครับไปนะทิ้งระเบิดนะครับใส่นะที่ตั้งของฮูตีในเยเมนนะครับหลายระลอกแล้วนะครับนะแต่ฮูตีนี่ก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับว่ายังมีอิทธิฤทธิ์อยู่นะวันนี้มาดูกันนะครับนะหลังจากที่นะสหรัฐและอังกฤษนะโจมตีฮูตีหลายรอบเป็นอย่างไรนะครับ ทะเลแดงนะครับบนความเดือดเรืออเมริกันถูกโจมตีฮูตีกล่าวย้ำนะครับการสนับสนุนต่อชาวปาเลสไตน์กบฏฮูตีนะครับพุ่งเป้าหมายเรืออเมริกันห่างชายฝั่งเยเมน ขีปนาวุธนะแบบทิ้งตัวได้ถูกยิงพุ่งเข้าใส่เรือที่เป็นเจ้าของโดยสหรัฐ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับปาเลสไตน์บรรดานักรบนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านต่อการโจมตี ศูนย์บัญชาการส่วนกลางสหรัฐนะครับหรือเซนคอมได้กล่าวว่าฮูตีของเยเมน ได้ยิงขีปนาวุธนะต่อต้านเรือแบบทิ้งตัวลูกหนึ่ง ขีปนาวุธนะครับได้ถูกตั้งเป้าหมายพุ่งเข้าสู่เรือ MV ทอมทอ เรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งนะครับที่ติดธงชาติสหรัฐในอ่าวเอเดน เรือบรรทุกน้ำมันลำนั้นนะครับเป็นเจ้าของ แล้วก็ได้ดำเนินการนะครับโดยสหรัฐทหารอเมริกันนะครับได้ยืนยัน ขีปนาวุธนะครับได้ตกกระทบในน้ำนะครับไม่ได้สร้างความเสียหายและความบาดเจ็บเซนคอมนะครับได้กล่าวบนโพสต์ใน X กองกำลังสหรัฐนะครับยังได้กล่าวย้ำสำทับการพุ่งเป้าหมายบรรดาโดรนฮูตีในภูมิภาคนั้นอีกด้วยนะครับเซนคอมได้กล่าว กบฏฮูตีนะครับได้กล่าวว่าการโจมตีต่างๆนั้นจะต่อเนื่องในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันต่อไปร่วมกับชาวปาเลสไตน์ในกาซากบฏฮูตีนะครับปะทะสหรัฐนะจากแหล่งข่าวเซนคอมว่าในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับที่เวลา 11.45 PM นะครับเวลาที่ซานาฮูตีนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบทิ้งตัวลูกหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนกำลังพุ่งเป้าหมายเรือ MV ทอมทอ เรือบรรทุกนะเคมีแล้วก็น้ำมันนะครับที่ติดธงและเป็นเจ้าของและดำเนินการโดยสหรัฐในอ่าวเอเดน ขีปนาวุธลูกนั้นนะครับได้ตกกระทบในน้ำไม่ได้สร้างความเสียหายหรือนะความบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเย็นที่เวลาประมาณนะครับ 9 PM เวลาที่ซาน่านะครับกองกำลังของ US CENTCOM นะครับได้สอยร่วงพาหนะอากาศยานไร้คนขับแบบโจมตีทางเดียว 2 ลำ เหนือทางตอนใต้ของทะเลแดงในการป้องกันตนเอง พาหนะนะครับอากาศยานไร้คนขับลำที่ 3 นะครับร่วงจากการถูกประเมินว่าล้มเหลวนะครับจากการบิน กองกำลังเซนคอมนะครับได้ระบุนะครับบรรดาอากาศยานไร้คนขับต่างๆ และได้กำหนดพวกมันนะครับได้แสดงเป็นภัยคุกคามที่ปรากฏขึ้นต่อบรรดาเรือพาณิชย์ และต่อบรรดาเรือของนาวีสหรัฐในภูมิภาคนั้น การกระทำต่างๆ เหล่านี้นะครับได้ถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องเสรีภาพของการเดินเรือ และสร้างบรรดา น่านน้ำนานาชาตินะครับปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะครับสำหรับนะครับบรรดาเรือนาวีสหรัฐและก็เรือพาณิชย์ต่างๆ ฮูตีนะครับได้กำลังโจมตีบรรดาเรือพาณิชย์ต่างๆ อย่างไม่หยุดหย่อนในทะเลแดงนับตั้งแต่พฤศจิกายนนะครับที่แล้ว ในการโต้ตอบต่อบรรดาการโจมตีของฮูตีต่างๆ กองกำลังผสมที่นำโดยสหรัฐนะครับได้กำลังพุ่งเป้าหมายบรรดาที่ตั้งกบฏต่างๆ ในเยเมน อย่างไรก็ตามนะครับการโจมตีต่างๆนั้น โดยกองกำลังผสมที่นำโดยสหรัฐได้ล้มเหลวที่จะหยุดบรรดาการโจมตีต่างๆนั้นนะครับ ต่อการจัดส่งทางเรือต่างๆนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์นั่นเองนะว่าการโจมตี ฮูตีในเยเมน โดยกองกำลังทางอากาศของสหรัฐและอังกฤษนะครับ ยังไม่ประสบนะผลสำเร็จเด็ดขาดนั่นเองฮูตีก็ยังมีพิษสงนะครับ ยังมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชนะครับ ที่จะนะโจมตีบรรดาเรือพาณิชย์ต่างๆแม้แต่เรือนาวีสหรัฐเองนะครับในทะเลแดงนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้นี้ก็ ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะว่าฮูตีก็ปฏิญาณนะครับว่าจะต่อสู้นะเคียงข้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์ต่อไปไม่ยอมแพ้นั่นเองนะครับ ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ